Holy moly, moly, moly. Holy moly, moly, moly.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะกับเอิญรถสวยย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถนะคะเป็น Honda Accord 2.0 EL ปี 2013 คันนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเรื่องงามยามดีเลยนะคะที่จะมาแนะนำตัวรถคันนี้ เพราะว่าตัวรถสวยเดิมจริงนะคะ สีขาวมุกแบบนี้เลยมาพร้อมทะเบียน 1กไก่มม7425 ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมแล้วนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถของคันนี้รอบคันกันเลยค่ะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟคู่หน้าเป็น multi-reflector เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกระจังด้านหน้านะคะ เป็นโครเมียม 3 เส้น โลโก้ของ Honda นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าไม่มีบุบไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะ ที่สำคัญตัวรถคันนี้เป็นรถปี 2013 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 505,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 2013 ด้วยเลย ตัวรถด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้ารอบคันนะคะ ที่จริงก็จะมีด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลังเลย มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าก็ติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ตัวซีลนะคะ สนิทกันแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวล้อนะคะ ที่จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กหัวน็อต 5 รูเป็นแม็กโครเมียมนะคะ ได้ในส่วนของตัวยางมิชลินปี 2020 ด้วย ได้ยางปีใหม่ไปเลยนะคะ ดอกยางหน้ายางก็ยังถือว่าใช้งานได้อีกนะคะ ยาวๆเลย พร้อมกับตัวด้านสเกิร์ตนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นของโมดูโลด้วย ติดตั้งตัวสเกิร์ตนะคะ เป็นของโมดูโลนะคะ นี่ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวด้านบนนะคะ ที่มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อย ติดคิ้วกันสาดนะคะ ของแท้นะคะ รอบคันเลยนี่ ของแท้ด้วยนะคะ พร้อมกับตัวฟิล์มติดมาให้อย่างดีนะคะ รอบคันพร้อมกับตัวกระจก Honda ที่รีดน้ำฝนเป็นโครเมียมนะคะ กระจก Honda อยู่ครบแบบนี้เลยนะรถระดับผู้บริหารนะคะของปี 13 นะคะ น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่หาโฉมนี้อยู่หาสเปคนี้อยู่แนะนำเลยนะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟท้ายที่เป็นแบบหลอดไส้ไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็โลโก้ Accord อยู่ด้านท้ายแบบนี้เลย ไฟด้านท้ายไม่แตกไม่ชำรุดเป็นไฟเดิมๆเลยนะ ขัดให้สว่างได้เท่านี้จริงๆนะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ติดตั้งสปอยเลอร์หลังมาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายที่ช่วยในการถอยทั้งหมด 4 จุดของตัวรถ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ตัวซีลนะคะ เรียบติดกันแบบนี้เลย นี่ โลโก้ iVTEC อยู่ครบเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสีขาวมุกนะคะ ด้านท้ายมีตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวที่ราดน้ำฝนนะคะ ก็เป็นของแท้ของ Accord ด้วย นี่ Honda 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 ที่กระจกอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาไฟเลี้ยวกระจกมองข้างอยู่ครบเลย พาลูกค้ามาดูภายในกันบ้าง เปิดประตูเข้ามาเจอแผงประตูนะคะ จะเจอสิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือ กระจกบานเลื่อนออโต้ฝั่งคนขับนั่นเองเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเป็นปรับออโต้ด้วย นี่เบาะหนังสีดำนะคะ ปี 13 ไม่ยุบไม่ย้วยเลยนะ มาพร้อมพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้ง 2 ฝั่งนะคะ สามารถนะคะเชื่อมต่อ AUX ได้ MP3 ได้ CD ได้นะคะ FM AM ก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ แอร์ปรับออโต้ด้วย ตัวแอร์ตั้งค่าเป็นออโต้ได้นะคะ แล้วก็มีจอนะคะ ด้านหลังให้ ด้านบนให้ด้วยนะ นี่ เกียร์ออโต้นะคะ พร้อมกับตัวลายไม้ที่คอนโซลตรงกลางนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ตรงกลางของตัวรถก็มีมาให้เรียบร้อยเลย ควบคุมการใช้งานนะคะ จะเป็นตัวกุญแจอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ ลองดึงนะคะ ที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้าให้กับลูกค้าไว้ดูกันเลยดีกว่า เราไปดูโครงสร้างถัดไปกัน ก็คือพื้นที่ด้านในด้านหลังนั่นเอง ด้านหลังตัวรถนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ พร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ติดตั้งมาให้ทั้งสองฝั่งของตัวรถเลย เพดานด้านบนไม่ช้ำเลยนะคะ ไม่มียันอักขระร่องรอยใด ๆ ด้วย สภาพคือสวยจริง ๆนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ นี่ เปิดด้านท้ายให้ดูที่เก็บสัมภาระกัน โอ้ my god คือกว้างมากเลยนะคุณลูกค้าขาด้านหลังคือกว้างมากๆเลยนะคะ เป็นในส่วนของผ้ายางปูมาให้เรียบร้อย มีที่เปิดทางลับให้ด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง เอาไว้หยิบของด้านท้ายด้านหลังก็ได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มนะคะ หรือว่าเป็นของใช้จุกจิกเอาไว้ด้านท้ายก็ได้ รองเท้าเสื้อผ้าก็ได้เช่นเดียวกัน ถัดมาเลย นี่ สติ๊กเกอร์นะคะ เหรียญสลึงนะคะ ซ้ายและขวาต้องมีนะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างอยู่ครบเลย แผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อย ฝากระโปรงนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะที่ นี่แอบง้างเลยนะคะ ก็คือไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนั่นเอง อยู่ครบเลยนะ เหรียญสลึงซ้ายและขวาอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าไม่มีชนท้ายหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน สวยเดิมจริงๆ Honda Accord นะคะ สีขาวมุกแบบนี้เลย เปิดตัวห้องเครื่องให้ลูกค้าได้รับชมกันบ้างดีกว่า ว่าห้องเครื่องนะคะของตัว Accord เป็นยังไงนะ แทแดนเปิดง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นโช้คพยุง เมื่อกี้เปิดมือเดียวเลยนะคะคุณลูกค้าขาตัวเครื่องยนต์นะคะของคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ของตัว Honda ก็คือเครื่องยนต์ 2.0 นั่นเอง มาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะที่ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมทุกจุดอยู่ครบ มาร์กแต้มสีจากโรงงานก็อยู่ครบ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ แบตเตอรี่นะคะได้เป็นแบตแห้งนะคะ พร้อมใช้งานมากๆ เรามาดูโครงสร้างถัดมากันบ้าง นี่ โครงสร้างนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตนะคะของตัวฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตของตัวโช้คก็อยู่ครบแบบนี้เลย เลขตัวรถนะคะ สติกเกอร์ไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาใดๆนะคะ ทุกจุดอยู่ครบเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตอยู่ครบแบบนี้เลย เลขเทรดของตัวรถนะคะ ก็อยู่ด้านข้างนะคะ ในตัวห้องเครื่องเรียบร้อยเลยนะคะ ทุกจุดอยู่ครบนะ นี่ สภาพภายในของตัวรถนะคะ คือใหม่มากๆเลยนะสำหรับตัวรถปี 2013 คันนี้นะคะ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานและก็แนะนำเลยนะคะสำหรับตัว Honda Accord นะคะ ปี 2013 นั่นเอง ตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ 505,000 บาทเท่านั้นนะคะ 505,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2013 นะคะ เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สนใจตัวรถคันนี้ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลย สามารถแอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะเข้ามา test ขับ หรือว่ามาลองขับนะคะ เปิดทุกวันมาที่เสรีไทย 64 นะคะ หรือโทรนัดหมายกับเอิญถ้าไม่สะดวกแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรที่เอิญแจ้งไปได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอิญส่ง location ให้เข้ามา test รถลองขับได้เลยนะ เปิดทุกวันนะคะ ตัวรถคันนี้สภาพนางฟ้ามากๆ สวยเดิมนะคะ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ